บังเอิญว่าทำผิดกฎของสวรรค์ก็เลยถูกลงโทษมาจุติบนโลกมนุษย์ ทีนี้ท่านอาจารย์บอกว่าเราจะกลับไปสู่สวรรค์ได้เราก็จะต้องมีเนื้อคู่ คนจะต้องรักเรา เราจะต้องรักเขาด้วย โอ้ มันช่างเหมาะจริงๆอะนุ้ย พอดีเลยแล้วก็พบกันแล้ว แล้วก็ตับปะนั้น จริงนะนุ้ย เออ พบกันแล้วพรือนุ้ย อ๋อ เออ นี่เราหัวโหนดมาพบกับพระครูแล้ว เดี๋ยวนี้อยู่พรือ ไม่นุ้ย น้องชอบผู้หญิงคนนี้ ชอบจริงๆ เลยพี่นุ้ยนะ ถูกสเปคเลย แล้วตึงน้องคลีจะปะ เท่งไม่ต้องพูด ไอ้เท่งกับมึงนั่นอีหลัวหล่อลังอยู่นั่น ไม่ต้องกลัวไร มันก็มาหาโค เราก็ไปหาโค เราก็โหนดไอ้น้องกับพระครูนะ เอาคาถามหาเสน่ห์ผมมาตะกี้ คาถามหาเสน่ห์ยังไง โอม โอม กรอด กรอด โหนด บิดพระครู โอม ครู ครู พระครู พบกับโหนด กรอด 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 โหนด บิดพระครู โยกันเป็นคู่ไม่ไปไหน โอม ครุฑ ครุฑ โอม กะลับตะลิมตะลิม ปะลอยตัวนิว นิ่ม นิ่ม ตะลิม นิ่ม กินพระครู ครูตะกรับ ปัดกัด ปีนเกลียว กรอด กรอด ถอดไม่ออก ไอ้ร้อย เนี่ยมันก็รอแกมั้ง กูก็ไม่ใช่พุงเปล่ากัน อย่าไปตาม อย่าไปตามลม ฉันมีคนรักแล้ว ฉันมีคู่แล้ว ใครเป็นคนรักของเธอ เนี่ย คนข้างหลังเนี่ย อุ้ย ตายแล้ว <laughs> อู้ จริงหรือเปล่าอ่ะ คนที่เหมือนจระเข้น่ะเหรอ เหม็นปลือ โอม กรอด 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 กราว กราว เบิกกว้าวออกแล้ว เอ้ย ก็อย่าว่าอันนะว่ามันก็ม่อมกัน จริงๆ แล้วก็พี่บอกว่า พี่จะพาทิพคีเข้าวัง เราก็เหมาะสมกันอยู่แล้วนะ เพราะว่าพี่มาเจอทิพคีแล้วเนี่ย ถือว่าเจอเนื้อคู่ที่พี่กำลังเสาะหานะ ไปเจอให้ทิพคีที่มาเป็นโฉมงามทรามสวาทมาประพาสชมพรรณบุปผา พี่ยนต์ยอดเยาวเรศเกศราจันโสภานิ่มน้องละอองนวล ประไพพริ้มนิ่มน้อยกลอยสวาทดังนางในไกรลาสมาเล่นสวน เสด็จกลับลับไปให้รัญจวนเฝ้าอาวรณ์อาวรณ์ร้อนฤทัย ด้วยยามยากพี่จากเมืองมามุ่งหมาย ดังกระต่ายเล่นแลลูกแขไข ครั้นเดือนดับลับเหลี่ยมเมรุไกล โอ้อาลัยเหลือแลชะแงคอย เหมือนอกพี่ที่แสนเสน่ห์นุช เห็นสูงสุดที่จะได้สิ่งใดสอย หรือได้ดวงดอกฟ้าลีลาลอย ก็จะคอยสงวนนวล สงวนเชยนะ ไปกลับเมืองกับพี่นะ ไอ้ไรจริง ผู้ชายกว่าป้าปล้ำตัวนวลกับอีกวัดเด็กเพลงยาวเห็นเพลงยาว เพลงยาวคนแต่ไม่แต่แรกก็จีบกันกับเพลงยาว จริงเองแต่แรกโปก็จีบแม่ไม้ โปก็เขียนเพลงยาว เขียนเปลือ หยิบดินสอจอจุดในสมุดขาว พี่เขียนเองแต่งเองเป็นเพลงยาว มอบให้สาวงามชื่น ถึงแกเขียนแล้วแกติดอยู่ตรงนั้นแหละ ต่อไม่ถูก กูไปถึงพบ กูมาต่อให้แก มึงต่อว่าพรือ หยิบดินสอจอจุดในสมุดขาว พี่เขียนเองแต่งเองเป็นเพลงยาว มอบให้น้องสาวงามชื่น หนูเดินบนเลื่อย ถึงแม่ไม้มันเสียวตีนโผได้ปอนแม่ โอ้โห เฉย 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 อย่าจับมือถือแขนกันกลางสาธารณชน ไปในที่ลับๆ อีกไป สู้แล้ว อันไร เกลียด เกลียดเลยกูนี่ เกลียดเลยกูนี่ ไม่บายใจเลย ไม่บายใจเลยแก้ว <coughs> มันพรือกว่าป้าเอ้ย ที่อังกฤษเที่ยวผ่านอยู่ แล้วนู่นมวยต่อยกันบนเวที กรรมการพอได้ห้ามมั่ง มึงหยิกลงไปชกกันอยู่ในป่ากล้วย มันกัดหูกันแล้วทำพรือ ฮะ ชาติเปรตจริง พอได้นะ บุรุษนะ โอมไก่โป้มาเหยียบไก่เมียเรานะ เย็ดแม่นะ มานี่ มานี่ มา หวัดดีครับ หวัดดีไร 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 มึงรู้ไหมว่าน้องตีเมื่อกี้ เราพามาจากวัด เดี๋ยวสูมาจากไหน นี่ กูแทงตาย ไม่ห้ามเลย จะเด็กที่ช่วยจับมือถือแขนกันพันพรือ ยืนแลเฉย คนเฒ่าหนุกกันนะ หนุกกันเด้อ รู้จักไหม นี่ นี่ ไร นี่ ฮะ ชึก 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 ทิ่มก็เตะพุง ว่าลงล่างแล้วเลือดออกใต้กองลุย กูกล้าจะไล่ซบแล้ว <laughs> ผมขอโทษครับ คือผมไม่ใช่มีไรนี่ครับ ไม่มีไรพรือ มึงรู้ไหมว่ากูเคย ฮะ บ้าๆ เหมือนจิ้มเดี๋ยวตอน เลือดซอกๆ ไปเลย อย่านักเรียนไอ้ต่อนะ คือเราเด็กมันดีนั่น อันเนี้ยผมก็ว่าปะนั้นแหละ ไม่ได้เด็กมันนั่นนะ ไอ้เด็กมึง ไอ้หนุ่มมึงอย่ามานี่ นี่ ไอ้นี่กูเองนะ กูเอง ไอ้นี่กูเอง กูต้องกับมึงแหละเด็กนะ กูเกณฑ์ร่างตึงกันเลยเรา เกณฑ์ร่างตึงกันเลยเรานะ หยุด ไอ้บ่าวหยุด ไอ้นี่แต่จี้ต้นคอมึงอันนั้น 357 นะ กูบอกเลย ไอ้ทอง อะไรแกเสียวเย็นๆ ต้นคอ ปืน ปืน อ๋อ มึงระวังให้ดีนะ นี่กูชักลูกเลื่อนขึ้นมาแล้วตัวเดียว กูก้องกูยิงเป็นชุดก็ได้นะกูบอกไง แบ่งเลือกแบ่งไอ้นุ้ยได้แล้วไม่จำโจ้ใครแต่กูไม่ยอม เออ กูตู่ใจอยู่นั่นนะกันบ้าๆปะนี้ลงเล่จักเม็ด อย่างนั้นบอกมาประนี้ได้กับเพื่อนรู้มาแต่อันนี้ตัวผมไอ้แก้วช่วยกันแกวะ แม่ เล่นจับเหยียบไก่ป้ม ปืนไร อ่ะปืนไร ไอ้เต่งง่ายกินกับบอกนี่ไล่ปี วันก่อน ที่ปล้นรถเครื่องกับจีกับบอกนี่ เครียดเลย กับบ๊อบแบงเราคือ ตากับตารับใจเรามากับองใจ รับสั่งเป็นปลื้อ แล้วตึงนั้นมันบอกกับมันแควนกับน้องสาววันเริ่มจริงอ่ะมันแลกก็ปันนั่นแหละ เออ จื้อไรต้องเหมือนเปรตอยู่ปะนั้นนะ ตนเนี่ยหมาตั้นเนี่ยผมไม่ได้ต้องมันกู้เปือนตกงานเลยแต่ว่ามันโตกับคนจริงปันตนนี่ เนี่ยก็เรียกว่านักเลงจริงเลือดไปดิหน้าหนับตื้อ อู้นายเหล่าตนกันเลยอู้มันไกลๆจ้อๆอยู่นั่น อ่ะอย่าบ้ายอคือคนเราอย่าไม่ใช่ไหวกิจนั่นนี่ไรกันแต่ว่าอย่ามันเกินแบบนั้นเราก็ไม่ใช่ยอมใคร ไม่โจ้เปื่อนเราก็ใจมากันจริงจนจัดมาต้านเกินนะเอาเนาะ เอ้ยนี่ ผมว่า พอได้แล้วนี่ตาหนาต่างบ้าน มาเต่าได้ไหมเออ ไอ้ไรกิน ประนุว่าไปตามที่แยกปานิรานไม่ปิดตี ไอ้ไร อ่ะจักจุดจ้องจุดแล้วไปหนังเล่นๆอ่ะบายบายมันเปลี่ยนไรเราคนคือคนเรานี่ไป แม่มโบดอนกำแพโบโครงกันแล้ว เรียบร้อยหลายเต่งยังสักบาทแววไอ้ปี <laughs> ไอ้ปีนู้นโครงไม่ละเองยังสักบาทแววแล้วเล่า งอขึ้นชื่อใจเจ้าชูบอกว่าหนูไม่ชอบ คือหนูชื่อใจเจ้าชูหนูไม่ชอบอยากตอบสอบวิชา งอตะกราม ไม่จะฆ่ากว่าใจไหวพลันตาวันมารับคำนี้จะทำสัญญา คืออย่างนี้นะครับพี่ศรีนรินทร์ ยังไงเลยจ๊ะ แสดงว่าเธอไม่รังเกียจพี่ไม่รังเกียจหรอก แต่ท่านอาจารย์สั่งนักสั่งหนาว่าคนที่จะเป็นเนื้อคู่คู่ครองของทิพคีเนี่ย บุคคลคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำในชีวิตจะต้องเอาชนะทิพคีได้ หมายความว่าจะเอาชนะทิพคีได้หรือเปล่า มันก็ต้องมาประลองกันจริงไหม มาประลอง <laughs> เรื่องอะไรอ่ะ เราไม่ได้มีอะไรโกรธแค้นกันมาก่อน แหม ฟ้าชายก็มีพระขรรค์ ฉันก็มีพระขรรค์ เรามาทดสอบกันสักเพลงสองเพลงนะ เอาแค่พอรู้ว่าใครแพ้ใครชนะแค่นั้นน่ะ ผู้หญิงคนนี้ท่าทางจะซาดิสเว้ย <laughs> ผู้หญิงตัวเล็กๆ จะมีพละกำลังที่ไหนได้ ดี เจออย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน แปลกดี แต่หมายความว่าฉันเอาชนะเธอได้ ฉันจะยอมค่ะ ที่จะเดินทางไปยังนครกำแพงทองกับฟ้าชาย แต่ถ้าสมมติว่าฟ้าชายเอาชนะฉันไม่ได้ เอาเถอะ ถึงจะตายก็ขอให้ตายด้วยน้ำมือผู้หญิงสวยๆ เหมือนอย่างเธอ พี่พร้อม ตกลงค่ะ ขึ้นชื่อว่าชายเจ้าชู้หนูมิชอบ มาทดสอบวิชาตะกราน ไม่จะกล้าว่าฟ้าชายไหว้ปราณตะวัน เอ่ยคำทำสัญญา ถ้าพ่ายแพ้ยอมเป็นเมียเสียสละ ถ้าชนะศรีนรินทร์สิ้นสังขาร กระทืบเท้าดังโครมโถมหน้าผา รับคำสาวเจ้าขวาเข้าราวี ตกลง ค่ะ เอากันแค่เบาๆ พอที่จะรู้แพ้รู้ชนะ ค่ะ ได้ค่ะ ระวังนะองค์ชาย เราก็ศิษย์มีครู กลัวอะไร ทั้งสองต่างก็มีวิชาความรู้ กรีจำปาก็เป็นศิษย์ปักคี แต่ก็เป็นศิษย์ของพระอาจารย์ที่สั่งสอนวิชาความรู้ องค์ชายศรีนรินทร์ ศิษย์เอกของกรีจำปาและฤาษีนกเห็ด ทั้งสองเป็นสงครามยืดเยื้อซะแล้ว ในคราวนั้นเวชยันต์ งอไงวันในวาด ในคราวนั้นท้าวเวชยันต์ในวันในวัดสิวะ มันสะเทือนอาเทวฤทธิสถิตสถาน ที่เปิดเคยอ่อนมาแต่ก่อนแต่กาล เกิดบันดาลกระทั่งกระเทือน มันต้องเกิดเหตุเภทภัยขึ้นในโลกวิมานโยก อมรินทร์จะมินจะเหมือน ต้องเบิกช่องมองแลอย่าแช่อย่าเชือน ตามบ้านเรือน แนวพงสิว่าในดงลอย หรือมหาอำนาจมายิงขีปนาวุธโลกมนุษย์ จะเป็นพิษไม่นิดไม่น้อย หรือเมียหลวงตามพบตบเมียน้อย หรือใครคอยทำมองในตามร่องตามรู งอแล้วมองเห็นสองหญิงชายไร้อาวุธ มองเห็นสองหญิงชายไร้อาวุธก็ทำจุดหมายค่า งดซาอดสู้ โดยมองเห็นว่าทั้งสองเป็นเนื้อเก่าเนื้อคู่ เลยบัญชาเรียกเวสนุกันมาบัญชา เอ้ยเวสนุกันมานี่หน่อย ข้าน้อยคารวะใต้เท้า มีเรื่องอะไรที่จะให้ข้าน้อยรับใช้ไม่ทราบ วุ่นวายยุ่งเหยิงใหญ่แล้วอิทธิอัคคี เราอุตส่าห์ส่งมันไปจุติบนโลกมนุษย์ นางเทพธิดาเมื่อก่อนจำได้ไหมเวทนุกันที่ก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นในบนสวรรค์เนี่ยพวกเทพยดา ต่างแย่งชิงกันในความสวยของเขาเนี่ย จนเราลงโทษไปเกิดในจุติยังโลกมนุษย์ ให้ท่านฤาษีท่านไอ้ท่านอาจารย์ที่สำนัก สัทธาธรรม ปลูกฝังอบรมบ่มนิสัยสอนสั่งสอนธรรมะ มันจะรู้ถึงแก่นแล้วแต่ว่ายังไม่รู้จักใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ทีนี้มันมาพบเจอกับไอ้ ศรีนรินทร์ซึ่งเป็นสานุศิษย์ ศิษย์เอกของไอ้ฤาษีนกเข็ดต่างคนต่างก็มีความรู้ ก็รบกันละสิทีนี้ใช่ ทีนี้ศรีนรินทร์ลูกศิษย์ฤาษีนกเข็ดฤาษีนกเข็ดก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เมื่อก่อนมาเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ แต่ว่ามันฉ้อโกงโกงปลิ้น ไอ้เทพบุตรตัวนี้เลยก็เลยให้ไปจุติเบื้องโลกมนุษย์เหมือนกัน ตั้งใจจะไม่ให้ไปถือศีล ให้ไปเรียนให้ไปบวช ดันไปเสือกเรียนไสยเวทไสยศาสตร์ ไปเป็นฤาษีนกเข็ด ไปเป็นอาลัชชี ไปเป็นพระบิดาห่าเหวอะไรของมันก็ไม่รู้ แม่งแต่ขายขี้ใครอยู่ เนี่ย ทีนี้ต่างคนต่างก็มีความรู้เวสนุกัน เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยเราจะยุติสงคราม ยุติสงคราม อ๋อ ใจผู้น้อยทำอะไรไม่ทราบ นำกลีบกุหลาบกามเทพนี้ไปโปรยถูกต้อง มนุษย์หน้าไหนก็แล้วแต่จะโกรธเกลียดกันอย่างเป็นศัตรูกันจะเป็นจะตาย โดนกลีบกุหลาบกามเทพนี้มันจะต้องหันมารักกันจนตาย ถ้าเช่นนั้นก็ผู้น้อยจะขอนำกลีบกุหลาบกามเทพนี้ เดี๋ยวจะไปโปรยให้ทั่วเลย ไปหน้าตมรินทนา ไปหน้าเซเยส วัยรุ่นออกมาจากผับ โปรยให้ทั่วเลย แล้วก็พาไปดู ทำไม ใครโดนไอ้นี้แล้วมันรักมันชอบทั้งนั้น เผื่อเราลูกหลงมั่ง ไม่ได้เวทรู้กัน ทำอย่างนั้นมันมีมลทินมาถึงสวรรค์ เข้าใจไหม หันมานี่สิ ครับ ตบสักทีดิ ได้แล้ว วางไปแล้วทีหนึ่ง รับบัญชา แล้วอมรินทร์ก็รีบลอยคว้า เวสนุมาโปรยบุปผามาลีสิว่าให้มีผล กลีบกุหลาบกามเทพลอยวน ถูกหน้ามนต์กับฟ้าชายไกลโกรธา ลงจากฟ้าเพื่อหาพี่ศรีนรินทร์ งอกนานี้ ทั้งสองก็มามองแล้วถวิลหา ศรีนรินทร์ก็ถวิลหวังแต่กานดา โอ้ตาลามาสวมกอดพลอดรักกัน งอทิพย์อัคคีถึงคราวที่จะมีผัว ทิพย์อัคคีถึงคราวที่มีผัว ทูนหัวมาลืมตัวลืมอาย ศรีนรินทร์กอดเนื้อนิลไว้ สิ่งของในกายก็ยอมง่ายใจเจย ใจกุมใจกดใจตอดตองแค้นนี่นะ กอดไก่นู่แน่เนื้ออ่อนนอนเฉย บอกพอเธอที น้องอัคคีไม่เคย บอกสามเชยตึงเจ็บแต่ไม่ตาย เหมือนรถคันไม่ปีขี้ไม่ยาบ รักซึมซาบถึงกันมันวัน เหมือนข้าวไม่ปลามันวันเราแต่งงาน ไปถึงสาขานจะจัดการวิวาห์ วิวาตาวานจัดการรวมองก้าวค้อนเงินทองไปรวมเรียงเคียงมน หัวปีตายปี น้องน่าใจได้มีลูกงน เชื่อพี่เติดล้นพี่ให้คำมันสัญญา สัญญาเอาไว้ พี่จะไม่ผิด ชั่วชีวิต สิบอัคคีปีไม่หนีไปไหน สองคนมาโปรดโคดสามเวย โอ้แล้วจะตั้งไว้ในพนา งอนั่งจะข้างคานิยาย เอ้ยข้างคานิยาย วันเวลาผ่านพ้นไป ที่พระมหานคร กำแพงทองและก็นครดา กาลวีปขณะนี้ ได้มาเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว โดยที่ ธิดาดาหลาเธอหารู้ไหมว่าขณะนี้เธอร่วมรสร่วมรักอยู่กับใคร จนกระทั่งว่าทั้งสองมีสักขีพยานรัก หน้าตาก็ไม่เหมือนกับมนุษย์มนาเขา ทีนี้เขาเป็นใครเรื่องราวมันเป็นยังไงพี่น้องติดตามในรายละเอียดครับ นับแต่ปาลี มันมามีอำนาจ